นี่พี่หลินเอาของมาฝากคุณยายเพนเย้ <laughs> โอเค อัดเป็นวิดีโอไม่ได้อัดรูปเลย เอาให้ตาทวดที่นี่
ตาทวด ทวดเขาไปในบ้าน
ฮะ ใส่ ฮะพี่หลินย่างมา จ้ะอันนี้อีเมลก็ได้แล้วอันนี้เหลือผู้ใดได้ล่ะ พี่หลินเอามาฝากนะคะนี่ โอ้ ฮะ พี่หลินมีแนวมาให้
ของถวายหลวงปู่
นี่เด้พอดีเลย เอาพี่หลินมีอะไรมาฝากหลวงปู่อีก
เปิดไฟเลยว่ะ
เอาเปิดอันให้อีหลากราบพระก่อน
ไหว้พระไหว้เจ้ากันมาบ้าน
นี่ก็เอาสมมาถวายนั่น
เออนั่นแหละหลานเอาของมาฝากนี่
ว่าเอามาถวาย
<laughs> เอากันรับของหลานก่อน
เดี๋ยว
พี่พอ <laughs> โอ้พ่อจีเปิดไฟให้ไหว้พระ
เดี๋ยว
อ่ะ <laughs> น้องมีของมาฝาก นี่พี่หลินมีขนมมาฝากนะคะ คุณตาทวด <laughs> ว่าน้องภาพนิ่งเด้อเนี่ยวิดีโอ
เออทำงานมาเป็นไปทำอะไรเป็นมาเป็นปลอดภัย มีสุขนี่แหละ
ให้พรหลาน
เออ
<laughs> เอาไหว้พระหน้าคล้องนั่นแหละ ไอ้กาพระสามเทือ พระคุ้มครองเรา กราบตรงนี้แหละ พี่หลินนั่งกราบตรงนี้แหละค่ะ โอเค ขอยก็กราบเพื่อกันแหละนะ
กราบเพื่อนจะลูกหลวงพ่อเนาะ
สาธุ
อืม
ขอพรให้สอบนิติศาสตร์ผ่านเด้อ
เขาจะสอบไปเลย
สอบนิติศาสตร์กำลังสอบเรียนอยู่ค่ะ
เออ
นี่ ที่นี่เฮาเดี๋ยวเอาไปให้อีพ่ออีกนะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้พี่หลินใส่หมวกกันจังค่อยกิน ฮ้อนล่ะฮ้อนแดดมาบ้านนอกมันเป็นยังซี่นะฮะ
หนูว่า
ได้คนถือมาคนละกระป๋องเด้อ <laughs> ขนม
ใส่ยังไงอะคะ
เออใส่แบบนี้นะ จะได้ไม่ร้อนแดด พุงงามๆจะพามาเกี่ยวเข่านี่ไหม
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ใส่
นี่แหละใส่แบบนี้แหละ แล้วน้องจะดำ ไปเอานมไปให้ตากอบประเทศนี้ ได้พูดละกระป๋อง <laughs> พี่แม่ก็ได้แล้วคุณน่ะ
นั่งเตรียมได้แล้ว
เตรียมแนวกินไว้ให้ลูกกิน อ้าวอีพ่อกับพ่อแล้วที่นี่แล้วจะไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วบัดนี้นี่ ใส่พูดละกระป๋องแล้ว นี่เขาอีพอนี่
นี่
โอ้
ไม่กล้าเหยียบข้าว
ถอดเกือบได้ล่ะ ต้องถอดเกือบก่อนนะพ่อนะ ได้ละจักตันพอ ฮะ ไปพี่หลินมา <laughs> เคยเหยียบบ่เขา
นี่มันเป็น
โอ้ มาบ้านนอกไว้เนาะ
ข้าวเปลือกใช่ไหมคะ
เป็นข้าวเปลือก อันนี้เรียกว่าข้าวเปลือกได้เนี่ย เอาหลานมีหยังมาให้เนี่ย
เออ
<laughs> พี่ลินเอามาฝาก
มาฝาก
เอามาฝากต้องกินให้เขาเห็นน้ำเด้อ <laughs> โอเค เหตุงานต่อเดี๋ยวพี่ลินอ้าวจะซอยพ่อเฮ็ดต่อไปที่นี่ เอามาซอยเหตุงานเด้นี่
เริ่มปวด
<laughs>